สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดาว Channel เก้าเก้า อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่สามีของดาวนะคะ ป่วยนะคะ แล้วดาวกับลูกน้อยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันนะคะ ก็จะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าอยู่ที่นี่นะคะ เราต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ วันที่สามีป่วยนะคะ เราจะต้องทำงานบ้านไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วย แล้วก็ทำกับข้าวให้ แล้วก็ดูลูกนะคะ นี่คะเราจะบอกว่าอยู่ที่เมืองนอกนะคะ ไม่ใช่อยู่สบายๆนะคะ เราจะต้องอดทนมากนะคะ เพราะว่าต้องเลี้ยงลูกด้วยทำกับข้าว แล้วก็ทำอาหารเช้านะคะ แล้วก็ทำอาหารนะคะ เพราะว่าสามีไม่สบายนะคะ ก็นอนพักผ่อนนะคะ ส่วนดาวนะคะ ก็จะต้องตอนเช้านะคะ ดาวปิ้งขนมปังกินนะคะ แล้วก็ลูกนะคะ ก็จะเอาไว้นั่งอยู่ในรถอย่างนี้นะคะ ช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดนะคะ เวลาสาวไทยนะคะ ที่ต้องมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ แล้วมาอยู่ต่างประเทศนะคะ ขอให้พึงรู้ไว้ว่าเราต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ฝึกภาษาให้เก่งให้คล่องนะคะ แล้วก็หัดช่วยเหลือตัวเองนะคะ ลูกนะคะ ถ้าเรามีลูกเราต้องอดทนมากกว่าคนอื่น แล้วก็ภาษาเราก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองให้ได้นะคะ วันนี้นะคะ ตอนเช้าของดาวนะคะ ก็ต้องปิ้งขนมปังกินนะคะ แล้วก็ดูลูกไปด้วยนะคะ ดาวก็เลยมาแชร์ประสบการณ์แบบตอนเช้าๆอย่างนี้นะคะ กับลูกน้อยของดาวนะคะ เนี่ยนะคะสาวไทยนะคะ อยู่เมืองนอกก็ไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะคะ ต้องช่วยเหลือตัวเองให้เป็นให้เก่งนะคะ แล้วก็เอาตัวรอดให้ได้นะคะ อยากจะฝากถึงสาวๆคนไหนที่กำลังจะเข้าสู่วงการสายฝอนะคะ ก็ลองมาฟังประสบการณ์ของดาวดูนะคะ เนี่ยแหละค่ะ และอยากจะบอกว่าชีวิตที่อยู่เมืองนอกนะคะ ต้องสู้นะคะ และอดทนนะคะ ความไกลบ้านไม่ได้กินอาหารที่แบบซื้อได้นะคะ ต้องทำอาหารเองทุกอย่างนะคะ ความสบายๆก็แบบว่า ถ้าเราช่วยเหลือตัวเองมากที่สุดนะคะ เราไม่ต้องพึ่งสามีมากมาย ก็มันก็เป็นการดีแก่ตัวเองด้วยนะคะ วันที่สามีเราป่วยไม่สบาย แล้วก็สามีแบบไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถอยู่ที่ได้โดยที่แบบพึ่งพาตัวเองได้นะคะ วันนี้เป็นเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ไว้ติดตามดาวใหม่ฝากติดตาม subscribe ดาวนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ แชร์ประสบการณ์ชีวิต การเลี้ยงลูกแล้วก็อยู่ประเทศเยอรมนีนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ กดติดตามให้ดาวด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย